เรียกว่างานนี้ทำเอา FC ขาหื่นฟินหนักกันมากคุณผู้ชมค่ะเมื่อหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะคะ ได้บินตรงค่ะไปหาสาวเปียโนที่ประเทศอังกฤษ แล้วทั้งคู่เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยทักทายกับ FC แฟนคลับ FC ขาหื่นนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหภายในไลฟ์สดเองเนี่ยหวานกันเอามากๆ มุงมิงกันน่ารักสุดๆเลยสำหรับหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโน หลังจากที่ว่าไม่ได้เจอกันนานหลายวันคุณผู้ชม แล้วทีนี้นะคะบางช่วงบางตอนภายในไลฟ์สดนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของขวัญวันรับปริญญาสาวเปียโนคุณผู้ชมคะซึ่งภายในไลฟ์สดนี้เองเนี่ยทางด้านนิกกี้ก็บอกว่าของขวัญรับปริญญาสาวเปียโนเจ้าตัวเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อย แต่ต้องกลับไปเอาที่เมืองไทยนะคะ โดยนิกกี้ก็บอกค่ะว่าของขวัญเนี่ยไม่ได้แพงมากนะคะ คือมันมีค่าที่จิตใจคุณผู้ชม แล้วนิกกี้ก็บอกต่อด้วยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยอายุ 22 เองก็เอาแค่นี้ไปก่อนโอ้โห แต่ได้แค่นี้เนี่ยสาวเปียโนของเรานะคะ ก็แลดูดีใจเป็นอย่างมากที่พี่นิกกี้เตรียมของขวัญวันรับปริญญาไว้ให้แล้วที่เมืองไทยคุณผู้ชมอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
ก็เลยหลอกเปียโนมาขายด้วย แกล้งทำดีอยู่ตอนเนี้ย
พี่นิกกี้บอกแลกกับของขวัญอะ แต่ว่าไม่ต้องให้ของขวัญหนูก็มา
ให้แล้วของขวัญรับปริญญาไง ให้แล้ว
พี่ฮินฮัลโหลเทพฮิน
ให้แล้วแต่ว่า
อยู่ที่ไทย
กลับไปรับที่เมืองไทย ไม่แพงไม่แพง FC ของขวัญไม่แพงตามวัย ยังเด็กอยู่ เพิ่ง22อยู่แพงไม่ได้
แต่ว่าหนูอยากได้
แพงไม่ได้ ต้องค่อยๆโต
เหรอ
โอ้โหคุณผู้ชมคะหลังจากนี้เนี่ยเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าของขวัญที่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเตรียมไว้ให้กับสาวเปียโนในวันรับปริญญาเนี่ยจะเป็นอะไรอันนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมคะภายในไลฟ์สดเองเนี่ยทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนพวกเขาทั้งสองคนก็ยังได้รีวิวนะคะ กาแฟแก้วละ 400 อีกด้วยคุณผู้ชมค่ะอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
สั่งกาแฟนะครับ
Hot chocolate
Thank you
is very thick.
อ่ะฮะ แปลว่าอะไร
ฟิกเขาบอกอย่างนี้ใช่ปะ
Thank you
น่าจะแบบคน
เข้มข้นเหรอ
ถ้าเขาพูดฟิกนะ เถิดได้
นี่นั่ง
ให้พี่นิกกี้หมุนตัวเร็ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไร
ค่อยขายเดี๋ยวมันจะดูขายเกินไปคุยเล่นก่อน
งั้นเราก็
คุย
รีวิวกาแฟแก้วละ 400
กาแฟแก้วละ400 บาทนะครับ ดู แก้วละ400 8 ปอนด์อะ8432 คูณ 17
มีคนบอกพี่นิกกี้น่ารักกับน้องมากๆหนูจะบอกว่าปกติแล้วอะ กาแฟถ้าอยู่ลอนดอนหนูเมืองหนูอะ3-4 ปอนด์ก็หรูแล้วทุกคน
อันนี้ในโรงแรมนะครับ
พี่กิกกี้ขอบคุณค่ะอันนี้คือเบิ้ลสองเลย คูณสองไปเลยอะ แล้วก็ปกติ like
กำลัง อ๋อโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> พี่นิกกี้ชอบขัดหนูพี่นิกกี้ไม่เคยฟังหนูจบเลยแล้วก็ชอบเปลี่ยนเรื่องจริงไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนเรื่อง